สวัสดีครับเพื่อนครูภาษาอังกฤษทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับอาจารย์แม็ก อาจารย์ศตวรรษ ไชยสิทธิ์ จากสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจ คณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรีครับ วันนี้อาจารย์แม็กได้รับเกียรติจากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ ให้มาแชร์ประสบการณ์เรื่องการประยุกต์ใช้ Wordsift เพื่อการสอนคำศัพท์และการอ่านภาษาอังกฤษครับ ก่อนอื่นเลยอาจารย์แม็กขอน่าจะสอบถามคุณครูทุกท่านนะครับ น่าจะเคยเห็นรูปภาพแบบนี้คล้ายๆแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะรูปภาพนะครับที่มีข้อความทับซ้อนกันนะครับ อาจจะมีขนาดหรือสีที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ในส่วนนี้ครับเขาเรียกว่า word clouds ครับ word clouds คือการนำกลุ่มคำนะครับ หรือคำศัพท์ที่เราค้นพบบ่อยๆในบทความหรืออาจจะเป็นการแสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับ เข้ามาในสู่เว็บไซต์เพื่อที่จะนำมาประมวลผลครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ต่อมานะครับ อาจารย์แม็กขอแนะนำตัว Word Cloud Generator ว่าเราสามารถใช้ตัว Word Cloud ได้จากที่ไหนได้บ้าง อันดับแรกครับ หนึ่ง เอ่อ Monkey Learn ครับ ต่อมาครับเป็น Word Art ครับ ต่อมาเป็น Word Clouds ครับ ต่อมาครับเป็น Word It Out ครับ ต่อมาครับเป็น Jason Davies ครับ ต่อมาครับเป็น Tag Cloud ครับ ต่อมาครับ Tuxedo ครับ ต่อมาครับเป็น Mentimeter ครับ และสุดท้ายครับเป็น Wordsift ครับ โดยวันนี้อาจารย์แม็กจะขอนำเสนอการใช้ Wordsift ครับในการประยุกต์ใช้ในการสอนการอ่านและการเรียนคำรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันครับ ก่อนอื่นเลยเราลองเข้ามาในเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ wordsift dot org นะครับ ภาพที่เราจะเห็นก็คือเราจะเห็นตรงกลางนะครับ ที่เป็นลักษณะสีขาวๆนะครับ ตรงนี้เราสามารถพิมพ์ได้หรือสามารถวางข้อความนะครับ ที่เราต้องการลงไปได้ครับ โดยข้อความที่เราต้องการต้องลงเอาลงไปนะครับ คือ หนึ่ง ต้องไม่มีรูปภาพครับ สอง ต้องไม่มีตารางครับ เพราะเพราะว่าตัว Word Word ตัว Wordsift เนี่ยไม่สามารถอ่านค่าพวกนี้ได้ครับ หลังจากนั้นครับเมื่อเราวางข้อความไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ณ ตรงนี้เราสามารถทำได้โดยการ หนึ่ง ครับ copy and paste ครับ คัดลอกแล้ววางข้อความที่เราต้องการจะนำมาใช้นะครับ ลงไป สอง ครับ กด Zip ครับ เมื่อกด Zip ครับ เราจะปรากฏภาพดังดังดังตรงหน้าจอนะครับ ก็คือจะเป็นภาพเขียวๆเขียวๆเต็มไปหมดเลยนะครับ มีตัวหนา มีตัวบางนะครับ คุณครูอาจจะบอกว่า เอ๊ะ มันไม่สวยเลย มันเขียวเต็มไปหมดเลย เราเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ครับ เราลองมาที่ที่ด้านเมนูด้านซ้ายครับ ที่เขียนว่า Cloud Styles ครับ Cloud Style ครับ เมื่อเราคลิกลงมานะครับ จะเจอรูปแบบครับ หลากหลายรูปแบบเลยครับ ให้คุณครูสามารถเปลี่ยนได้ครับ เป็นสีตามใจชอบได้เลยครับ หรือรูปแบบตามใจที่คุณครูชอบเลยครับ ต่อมาครับ รูปแบบการนำเสนอครับ เวลาที่ดูทับซ้อนกันเนี่ยอาจจะดูยากครับ เราอาจจะใช้พวกใช้เครื่องมือที่เรียกว่า sort word ครับ sort word คือ หนึ่ง ครับ อาจจะต้องการเรียงตามตัวอักษรครับ A ถึง Z ครับ หรือจาก Z ไป A ครับ หรือเราต้องการจะเรียงครับจาก common ไป rare ครับ common ก็คือคำที่มีการใช้มากที่สุดครับ คำจากมากครับไปถึง rare ครับ คำที่เกิดขึ้นน้อยครับ ในบทความของเราครับ ต่อมาครับ ในตัว mark word ครับ mark words คือตรงนี้นะครับเขาจะบอกครับว่าในบทความของเราเนี่ยมีคำศัพท์ที่เป็นทั่วไปกี่คำ คำศัพท์ที่เป็นเชิงวิชาการกี่คำ คำศัพท์ที่เกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางด้านคณิตศาสตร์ หรือทางด้านสังคมกี่คำครับ แยกออกมาให้เราครับ ต่อมานะครับ กลับมาที่หน้าเดิมครับ กลับมาที่หน้าหลังจากที่เรากด Shift นะครับ สิ่งที่เราจะเจอครับ อันแรกครับ ตรงนี้เขาบอกว่า one hundred words placed ครับ หมายความว่ามีคำทั้งหมดในหน้าจอตรงนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อย คำครับ ที่ถูกวางลงไปครับ ต่อมานะครับ คุณครูทุกท่านอาจจะสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมมันมีตัวอักษรตัวตัวใหญ่ตัวตัวหนานะครับ และทำไมบางอันมันตัวเล็กครับ เจ้าตัวอักษรที่เป็นตัวหนานะครับ หรือว่าตัวใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ยนะครับ จะหมายถึงตัวอักษรที่มีการค้นพบใช้บ่อยมากที่สุดในตัวบทความของเราครับ และเขาก็จะลดหลั่นกันลงมาครับ พอเราเจอตัวอักษรตัวเล็กๆ นั่นก็คือกันตรงกันข้ามครับ นั่นก็คือคำนี้อาจจะพบได้แต่อาจจะไม่เยอะมากครับในบทความของเราครับ เมื่อเรานำเมาส์ไปคลิกที่คำว่า Rocky นะครับ ด้านขวาสีเขียวๆเห็นไหมครับอ่าเขาก็จะขึ้นคำว่า Rocky two times หมายความว่าเราจะเจอคำว่า Rocky ในบริบทเนี่ยทั้งหมดสองครั้งครับ ไปต่อนะครับ ในเมื่อตอนนี้เราทราบแล้วครับว่าเราเริ่มต้นใช้ Wordsift ได้แล้วนะครับ ต่อมาครับ หากเราต้องการจะเซฟรูปตรงนี้เพื่อนำไปใช้ต่อครับ เราสามารถทำได้โดยการอันดับแรกครับ กดตัวฟันเฟืองนะครับ รูปฟันเฟืองนะครับ ทางด้านขวามือ หลังจากนั้นจะขึ้นแถบเมนูด้านด้านทางด้านขวามือครับ หลังจากนั้นคุณครูอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ฟอนต์เนี่ยอาจจะยังไม่โดนใจครับ คุณครูสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ครับ หรือว่าสีอาจจะอยากได้สีที่โดนใจเด็กๆ หรือโดนใจคุณครูนะครับ คุณครูสามารถเปลี่ยนเซตสีได้ตรงนี้เลยปั๊บครับ ตรงนี้เขาจะเป็น color set ให้ครับ จะเป็นแบบเฉดสีต่างๆให้ครับ คุณครูสามารถเลือกได้เลยครับ ต่อมาครับ ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดไฟล์นี้นะครับ ดาวน์โหลดตัวไฟล์รูปภาพตรงนี้นะครับ เราสามารถกดที่ดาวน์โหลดครับ โดยที่เขาสามารถเป็นสองไฟล์ให้ครับ หนึ่ง เป็นไฟล์ เอส วี จี กับไฟล์ พี เอ็น จี ครับ คุณครูสามารถเซฟรูปจากตรงนี้และนำไปใช้ต่อได้เลยครับ ต่อไปครับ เราเลื่อนมาลงข้างล่างนะครับ เราจะเจอตรงคำว่า WordNet Visualization ครับ WordNet Visualization ตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นการบอกว่าคำที่เกี่ยวข้องกับคำที่เราสนใจเนี่ยมีกี่มีเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นคำเมื่อกี้ที่เราเจอนะครับคำที่เจอมากที่สุดในบทความคือคำว่า pipeline เขาก็ขึ้นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับคำว่า pipeline โชว์ขึ้นมาให้เราดูครับ ไปต่อนะครับ ทางด้านขวามือครับ เราจะมี Images for Pipeline ครับ จะเป็นในเรื่องของรูปภาพครับ ตรงนี้ในส่วนนี้จะมีประโยชน์ครับ หากคำนั้นเราไม่สามารถอธิบายให้เด็กเห็นภาพได้หรือเข้าใจได้ เราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ในการดูไม่ว่าจะเป็น images ครับ รูปภาพครับ หรือเป็นวิดีโอครับ เพื่อให้เด็กๆสามารถเห็นภาพครับว่า เอ๊ะ ภาพตรงนี้คืออะไรกันแน่ครับ ไปต่อนะครับ ต่อมาด้านล่างครับ เขาเรียกว่า word words in context ครับ word in context ครับ ตรงนี้คือเขาจะปรากฏครับคำว่า pipeline ที่เราเจอในบริบทเนี่ยว่ามีทั้งหมดกี่บรรทัดครับ ซึ่งในนี้นะครับเราจะเจอคำว่า pipeline ในในเนื้อเรื่องของเราเนี่ยทั้งหมด เจ็ด บรรทัดครับ และใน เจ็ด บรรทัดเนี่ยคำว่า pipeline เขาอยู่ตำแหน่งไหนบ้างครับ เขาก็จะบอกเราค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ในด้านซ้าย ต่อมาด้านขวาครับ เราสามารถนำคำว่าเห็นคำว่า pipeline นะครับ ในของ passage โดยภาพรวมครับว่าคำว่า pipeline อยู่ในส่วนไหนได้บ้างของทาง passage ครับ เราก็จะเห็นภาพรวมจากทางด้านขวามือครับ ไปต่อนะครับ ต่อมาครับ แล้วเราจะประยุกต์ใช้ Wordsift กับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษได้อย่างไรครับ อันดับแรกครับ การสอนคำศัพท์ครับ ในเมื่อครั้งที่แล้วก่อนหน้านี้ที่อาจารย์แม็กพูดไปใช่ไหมครับ ในเรื่องการการการดูคำศัพท์ใช่ไหมครับ เรามาดูให้ลึกขึ้นมากขึ้นครับ ว่าเราจะใช้ในการเรียนการสอนได้อย่างไรครับ อย่างเช่นอาจารย์แม็กสนใจคำว่า frozen ครับ อาจารย์แม็กว่านักเรียนของอาจารย์แม็กเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจครับ อาจจะไม่รู้จักคำว่า frozen คืออะไร อาจารย์แม็กก็เลยลองกดคลิกเข้าไปที่คำว่า frozen ครับ สิ่งที่อาจารย์แม็กเจอครับ คือจะเจอคำว่า frozen ครับ และเขาก็จะแตกแขนงเป็นหลากหลายเลยครับ มีทั้งคำศัพท์ที่มีความหมายเหมือนกัน มีความหมายที่ตรงกันข้ามกัน มีความหมายที่เช่นการใช้ collocation ร่วมกันนะครับ ที่เราอาจจะพบได้นะครับ เช่นคำว่า quick frozen หรือ flash frozen นะครับ ที่เราอาจจะเจอได้นะครับ เราก็จะเจอคำที่มีความหมายใกล้เคียงกัน หรือบางทีถ้าคำนั้นมีหลากหลายความหมายหลายคำนิยาม เขาก็จะขึ้นมาให้ครับว่าแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยหมายความว่าอย่างไรครับ ไปต่อนะครับ ต่อครับเมื่อเราเอาเมาส์มาชี้ที่คำว่า frozen ครับ สิ่งที่เราเจอครับในกรอบสีแดง หนึ่ง เราจะเจอ part of speech ครับ เห็นไหมครับ เขาบอกว่าคำว่า frozen เนี่ยเป็น adjective ครับ และข้างล่างครับ turn into ice บาบาบาอะไรทั้งหลายนะครับ ตรงนี้คือ definition ครับ คือคำนิยามครับ คือความหมายของคำว่า frozen ครับ และข้างล่างครับที่มีขีด สาม ขีดครับ ตรงนี้คือ ยกตัวอย่างการใช้คำว่า frozen ครับ เป็นตัวอย่างให้ให้เราเห็นครับ ตรงนี้ก็สามารถทำให้เราช่วยลดเวลาไปได้นะครับ ในการ แทนที่ปกติเราจะไปเปิด dictionary ใช่ไหมครับ หรือว่าเปิดออนไลน์ dictionary เราสามารถเข้ามาที่ ตัว Wordsift เพื่อที่จะเข้ามาดูได้ทั้งรูปภาพทั้งการใช้ทั้ง definition และคำเหมือนคำต่างอะไรทั้งหลายได้หมดเลยครับ ต่อมานะครับ เราอาจจะทำเป็นกิจกรรมเดาเนื้อเรื่องก่อนอ่านจริงครับ เราสามารถทำอย่างไรได้บ้าง ตรงนี้นะครับ ในช่วงนี้เป็นการเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับ คุณครูสามารถทำเป็น breakout room ครับ ให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปแต่ละกลุ่มครับ เข้าไปแต่เข้าไปแต่ละห้องนะครับ เสร็จแล้วให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันระดมความคิดครับ ว่าเขาคิดเห็นอย่างไร เขาจะแต่งเรื่องนี้ออกมาได้ยังไง เขาจะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรในแต่ละกลุ่ม หลังจากนั้นให้เขาออกมานำเสนอกันครับ และเราลองมาเปรียบเทียบกันดูครับว่ากลุ่มไหน ที่ดูใกล้เคียงกับเรื่องของจริงมากที่สุด หรือกลุ่มไหนที่ดูแล้วมีความครีเอทีฟมากกว่ากัน อย่างนี้ก็ได้ครับ หรือเราสามารถทำ มาผูกกับเรื่องของ writing ก็ได้ครับ เราอาจจะทำเป็น chain story ครับ ในช่องแชทใช่ไหมครับ เราสามารถใช้ช่องแชทหรืออาจจะเป็นไฟล์ Word ที่ออนไลน์ที่ทุกคนสามารถเข้าไปพิมพ์ได้นะครับ หรือแสดงความคิดเห็นได้ เราคุณอาจจะเริ่มต้นจากที่คุณครูเริ่มที่ประโยคแรกครับ ลองพิมพ์ประโยคแรกไปว่าเราจะเริ่มต้นแบบนี้ แล้วนักเรียนจะ ต่อกันด้วยประโยคอะไร และลองขมวดกันครับ ให้มาเป็นหนึ่งเรื่องให้จบเป็นหนึ่งเรื่องครับ และเราก็จะได้เป็นหนึ่งเรื่องของในห้องเราครับ วันนี้นะครับก็หวังว่า คุณครูทุกท่านนะครับ น่าจะได้ เครื่องมือนะครับ ไปลองใช้ในการเรียนการสอนภาษาอังกฤษกันนะครับ และหากคุณครูท่านใด มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ Wordsift หรืออาจจะมีข้อเสนอแนะอะไร หรือคุณครูอาจจะต้องการ แชร์ประสบการณ์การใช้ Wordsift นะครับ สามารถอีเมลมาพูดคุยกันได้ครับ ที่อีเมลด้านล่างนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับ ที่เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ และขอขอบคุณคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ที่ให้เกียรติอาจารย์แม็กได้มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ครับ หวังว่าเว็บไซต์ Wordsift นะครับ น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคุณครูทุกท่านในการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้อาจารย์แม็กขอลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ